โดยอ่า
โอ้ย
อ๋อมากระปุกน้ำใหม่พอดีเลยโอ้ย
ฮักก็มาแต่สวน
อืมเสียดายแต่ลุงหนวดกินข้าวมาเมื่อกี้นี่ กราบทักทายสวัสดีเด้อสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดจุกูทุกคน จะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศทั้งหมดครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหน่วยพาเพลินคือเก่าเนาะเนาะ ฮะพี่น้องหลังจากเมื่อคืนนี่ฝนตกผ้าลงเนาะ ทั้งลมทั้งฝนโอ้ยพี่น้องเริ่มตึงตั้มเมื่อคืนนี่ ตื่นมายามเช้ามาแดดจางปางโอ้ฮ้อนตามเคย เนาะพี่น้อง ฮะวันนี้ก็มาอยู่ นี่แหละเพื่อนหลาน้อยเนาะพี่น้อง อยู่มัน ใกล้กับนี่แหละทางเขาดินของ อ่าประตู อะไรอะประตูเจ็ดปีเนาะอ่าฉายาเพิ่นพี่น้องเลยเนาะกะว่าสิเข้าไป อ่า หาทางหลาน้อยเพิ่นเนาะพี่น้อง ผมว่าเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ชานนี่บ่ มาทั้งหน่อยก็หาสิมาฮอดเมื่อกี้นี่แหละพี่น้องเลยเนาะเอ้าในใดก็เดี๋ยว ไป เบิ่งไปส่งไปสอบถามนำกันเนาะ ยังไปร่วมนำกันได้ในใดก็ได้ นี่นะเนาะพี่น้องทางเขา เฮือน เดินอันตู้ตู้อะไร เนาะประตู เจ็ดปีเนาะอย่างที่น้องหนวดได้บอก โอ้อันนี้ก็เป็นเฮือนของดาน้อยเนาะพี่น้องโอ้นู่น ตอน โอ้ โอ้ คน อืม พานเห็นอย่างเด้บานนี่คือ
อาปัดเพลงกับเพลงใหญ่อันตึกไอ้เปิดเพลงเปิด
มี มีแต่ฟืนนะพี่น้องไอ้เฮือนเพิ่น
เปิด
ว้าวฟืนเต็มตารางเฮือนเลย เนาะ
กระโดดเลย
เออ พากันเช็ดอย่างนี้เนาะจะรวยจะรวยอยู่นี่ โอ้น้องตักได้ทางขึ้นหาทางขึ้นก่อน ทางถามมันก็จักมันอยู่หรือเปล่า ก็เฮือนเพิ่นสมบูรณ์ได้พี่น้องเฮ้ย โอ้ ต้น หมากไม้ก็หลายชนิดขนาด เนาะ มาอยู่ตรงพี่เอ้า <laughs> ฮะขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อด่าหน่อยเด้อ เฮ็ดยังอยู่เดี๋ยวนี้
แกงทำไมฮักมาแต่สวน
กำลังจะกินข้าวเลยนี่
อืม กำลังเฮ็ดแกงกระบัง
ล่างกล้องจั่วเลย
แม่น ฮักก็มาแต่สวนปลูกมัน
อืมโอ้ฝนตกอีปลูกมัน
แม่น
เด้อสบายดีเด้อเด้อ
ไปดี
เด้อโอ้ผู้ทางนี้เอาถ้วยมาถ่าเลยพี่น้อง
ตาเลยนี่อยากกินข้าวเลย
ว้า อืม
โหอะไรอีดับ
อืม ทางนั้นเอาถ้วยมาถ่าทางนั้น
แล้ว สบายดีเด้อ
โดยอ่า
โอ้ย
อ๋อมากระปุกน้ำใหม่พอดีเลย
หิวข้าวฮักก็มาแต่สวน
โอ้ย อืมเสียดายแต่ลุงหนวดกินข้าวมาเมื่อกี้นี่
ลุงหนวดกินอิ่มแล้วบ่
โอ้ยครับผมอิ่ม ลุงหนวดที่ กินให้เบิดหมอแล้วนี่
กันเลยนี่แซ่บ
กินน้ำกันแล้วดู
อ่าใส่ถุง ได้ปะ <laughs> พอหยอกว่าหยอก
จะได้ เลย
กินข้าวอาจจะมาเมื่อกี้นี้ลุงหนวด
หิวข้าวหิวแท้หิวว่ะ เมื่อต้องแกงหน่อไม้ก่อน
อืม เงินวะ
เลยแบบบ่มีอาหาร
ไป อ
บ่แกืงบ่มีอาหารกิน
ม พี่น้องเลย มือเพิ่น
ฮอนแท้ฮอนว่ะ
อ่าห่อนเนาะ
มาเด้อกินข้าวเด้อ เอฟ ซี
อืม เอา
อาหารแซ่บเด้อ
มา มาหอกกับจังหวะเพิ่นกำลังจะโดย
กินปูสาดเลย
อันนี้
ตำซุปนั่น
ตำส้ม
หมกม่วงเนาะ
โดย
เรียกมาเมื่อยๆกินสมแน่กินข้าวกับ
กินข้าวกันเลยนี่
เกงน้ำไม้พี่น้องเลยอ้า เอาก็นั่ง
ข้าวนำกันเด้อลุงหนวด
ดำมากินข้าวได้ดำ
นั่งให้กำลังใจก็ได้ดอก
โดย
เพราะว่า ลุงหนวดกินมาได้มากินนี่
กินแล้วบ่มากินน้ำกันเลยนี่
โดยโดยโดยโอ้ยคำค่อยถ้าข่อยบ่ท่านกินมาเนี่ยข่อยกินรอดได้ข่อยนะ
มาเด้อ
อืม
กินแกงหน่อไม้
เดี๋ยวมา
อืม
อายุ
ทางนั้นกะเด้อโดย เพิ่นว่ากันอีกเนาะมื้อนี้เนาะ
โดยมาแต่ปลูกมัน
อื ม
กินคนละ
เอาเดี๋ยวแกชิคกี้
ถ้วยเนาะ เนี่ยลูกกันไหนละบ้างตะนาลูกไว้เออ
อืม
กินข้าวเด้อ
มันกินน้ำกันนี่นะ
โดยโดย
มันกินน้ำกันนี่แซ่บ ข้าวอะไรดิ
ลายยุเขาออกนะครับเจ้าหน่อยขอยันบ่อิ่ม <laughs> ก็หยอกก็หยอก แค่นั้น
มากินน้ำกันนะ
โดยโดยสบายดีเด้อเด้อ
ไปเหลือไปเหลือ
มาหมดคณะเลยนี่
เอาอันนั้นได้ค่ะพอเจ้าได้ค่ะ
พอเฮาไปเฮ็ดห้องน้ำ เบาเสียงให้เฮ็ดเลย
โอ
น้ำน้อยนะ
ยัง้ไม่ทัน ได้มา
เพิ่นยังบ่ทันมา
เอา ติดไม้ไปทางหน้าหน่อยไป โอ้ไปเห็ดของน้ำเนาะ
หิวหิวข้าวจนมือสั่นแล้ว
อืมคือของจุดสั้นว่ะ
แม่น เกือบสิบ่สุกแล้วแกงหน่อไม้นะ
อืมเอาเอา อย่ามาเลย
ยัง
เว้นเยอะล่ะ
คำลุงหนวดกินน้ำยาเพิ่นบ่อิ่มพี่น้องเพิ่น ขาน้อยยันว่าเพิ่นเป็นอาคากองขาน้อยขาลุงหนวดได้บ่เป็นกองขาน้อยขาแม่นี่
บ่
ที่เขาบ่อิ่ม
ลุงหนวดกับเป้ากินข้าวเนาะ
เนาะ ไปแต่เช้าติ
แม่นไปเช้า
อืม ไปจะคนน่ะเบิดเบิดนี่
ๆหมดเลย
โอ
ปลูก้มันลำนี่มันตายเลยปลูกก่อนตายต้องปลูกอีก
อ
แซ่บื
ม แปลว่าฝนตกเนาะ
แม่น เราบ่ออกเลยลุงหนวดหิวข้าว
เอากินด้วยนะ กินรส ใส่สาเบิ่งแต่ว่าเจ้าเจ้าบ่อิ่มจ้ะนี่
ลุงหนวดให้กำลังใจกิน
แน่ แซ่บบ่เลยแซ่บป่ะ แซ่บนะเจ้าซื้ออย่างนั้นลุงเดี๋ยวลุงลืมเลย
มันในวัน
วันนี้วัน ลืมพี่น้องเห็นตั้งแต่มือที่ว่า ลุงมาถ่ายเพิ่นมือที่ว่าบ่มีเสียงพี่น้อง
หมวกกระปดแน่
อืม
ถามมื้อนี้บ่มีเสียงคือเก่านี่ โอ้ยเนาะสิว่าจังได๋ในบ้านนี้
อย่ามันอย่ามัน
คือสิบ่คือเก่าดอกมื้อนี้
อืม คำง่ายๆเลยลุงหนวด
ฮะ
ว่ากินข้าวคำง่ายเลย
ข้าวคำใหญ่สมมุติทางมีแฮงเกี่ยวครับ
มีอะไรเพิ่ม
ข้าวน้ำน้อยคำน้อยนั้นอิ่ม
แม่น
เนี่ย
เพิ่นไปเฮ็ดอ่าห้องน้ำเนาะเพิ่นเฮ็ดกับไผน่ะ
แม่น เฮ็ดก็เฮ็ดคนเดียวเรา
โอ้
เฮ็ดกับลูกพ่อตูแล้ว
โอ้ให้กับลูกผู้ตู้
มันให้เรา คอยปูน
อืมเฮ็ดแล้วเฮ็ดได้จักมื้อล่ะ
แล้วก็มือนี่
อ๋อมื้อมื้อนี้เป็นมื้อเริ่ม
โอ้ย
อืม อ่าสิเริ่มมื้อนี้เนาะ
โอ้ย
โอ้อันเพิ่นค่าสร้างเท่าไดเพิ่นจ้าง
บู๊กัน
บ่
ก็คือ
ทั้งแม่ทั้งแม่เพิ่นฮู้อยู่บ่
มันแหละไป
สี่ล้าน
สี่ล้านอืม เนาะครับ เออบ่ได้ ทีน คำเราอันแล้วไว้ใครอยู่เนาะ
โดย
ให้เพิ่นไปเฮ็ดอ่า ห้องน้ำเพื่อนอัน
น้องลำ
เพื่อนห้องน้ำนะ
เบิ่งเบิ่งต่อไปแล้ว อาจจะไวหรือบ่
ก็สิบ่ฮอดว่าสิบมื้อเนาะ
โดย
เฮ็ดห้องน้ำแต่เก่าก็ยังมากก็บ่เกินอาทิตย์นึงเนาะ
แม่น
ถ้าว่ายัง ยังซ่านะ
โดย
แต่ว่า
ผู้เดียวจังว่าแล้วเนาะ ช่องทำคนของเขาเนาะ
ถ้า ขนาด เรียวก็คือว่านะอย่างที่ได้ก็มีอยู่วันอาทิตย์นึงอาทิตย์นั่นแหละพี่น้องเลย แต่ว่าก็ว่าบ่แน่ขึ้นอยู่ที่เราเห็นไว้ก็มี
โดยแม่น
พอแล้วก็ อ่าอาจจะเป็นมืออาชีพเนาะ
แม่น
เพียงแต่ว่า เขาบ่ฮู้สิว่าเพิ่นเป็นช่างพี่น้อง
ปอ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  โยกกอกหมด
กินน้ำ
เมื่อยคือการปลูกมันต้น
เราก็มาจะปลูกมันต้น
เพราะว่าแล้วปลูกยิ่งมีแดดเนาะ
แม่น
ยังยังดีฝนตกเนาะเมื่อคืนเนี่ย ฟ้า ต้นแบบอะไรเลยอ่าอย่างนั้น น้ำจนท่วม เฮือนอันท่วมเดินเฮือนอ่าประตูเจ็ดปี
แม่นท่วมหมด
ลงไปเจ้ามันบวมเป็นตมเนี่ย
นอบแล้วคือลึก
ฮ้อนก็ฮ้อนบานนี่
แม่น
อากาศก็ฮ้อนเนาะแกงน้ำไม้ก็ฮ้อน
เป็นน้ำไม้ก็ฮ้อน เพื่อนนี่ก็ฮ้อน
มาแต่ชวนก็ฮ้อน
ฮ้อนอ่า สังกะสีเนาะ
มาเลยปลูกมันต้นก็ฮ้อน
แล้วอะไรวะ
ยัง
อ๋อไปอีกวะนี่นะ มื้อนี้
ขับมันแล้ว
ขับบุญแล้วยังไปอีกฮอน
อืมอืม
บ่ายโมง
บ่ายโมง
อยู่
อ๋อ
บ่ายโมงจบแล้ว
เอาน้องน้องเจ้าเลยผู้หนึ่งเนี่ย
จักไปใส่แล้วบ่เห็นอย่าเราไปเล่นเหรอ
ไปช้อนบ่
ไปสอน อ๋อ
ซอส
โอ้มันดุมันขนาดเนาะเฮือนเพิ่นครอบครัวเพิ่นพี่น้องเลย
แมวอยู่
บ่ได้ดุผู้หนึ่งเฮ็ดเวียกผู้หนึ่งหากินบ่มีแนวอยากกิน
นี่ เนาะ แบ่งแบ่งแบ่งกันไปเนาะ
โอ้ย
ถ้าว่าไปเบิดบัด บ่มาบ่มีแนวกินเนาะ
แม่น
เมื่อแต่ไปก็เมื่อแต่ยุ่งกับเวียกกับงานบัดยามหิวข้าวมาบัด จักสิกินกับหยังวะ
แม่นอันนี้ยังดีมีดอกไม้
น้ำไม้หาแต่เมื่อวานบ่
แม่นหาแต่หมู่บ้านนี่อยากแกงมื้อนี้
โอ้เพิ่น กาเกียมไว้ดวงหน้านะเนาะ
แม่น
แบบเตรียมไว้ดวงหน้าแล้วว่ามื้ออื่นนี่ไปปลูกมันน่ะกลับมาวิข้าวกินอันบ่มีมุ้ยในกินข้าวเขาต้องหาหน่อไม้ไว้โอ้
แม่น
โหเพิ่นว่าวางแผนไว้ดวงหน้าพี่น้อง
กินมือหนึ่งช่องมือละห้าพัก
อืม
เรียนเดี๋ยวนั้น
อืม พักพักกะ หนึ่งเนาะ
แม่น
พักอยู่ อืม อันนี้เฮือนเมื่อก่อนเป็นเฮือนหลังเก่าบ่นี่
แม่นคือหลังเก่า
อืม แล้วเฮือนหลังนั้นปลูกได้จะปีได้นะ
แปดปีแล้ว
ปลูกหลายปีแล้วจิ
อยู่
อืม
คนจะคนจะจะ
ห้าหกปีแล้วบุกได้หักกันแล้วได้สี่ปีไปค่ะ
ฮะ อืม อันเราเฮ็ดเองเลยบ่น่ะทั้ง
เฮ็ดเอง
บริจ้างสร้างเลย
บ่คันจ้างสร้างนะบ่แล้วเฮือนนะ เพราะว่าเงินมันบ่ค่อยมีเลยเพื่อที่คนมันต้นแต่ละปีอะมันบ่ได้หลายค่อยเฮ็ด
อืม อ๋อว่าไงเงินที่ว่าเก็บออมรอมริบมาเพื่อว่าพอได้ซื้ออะไรเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเป็นสร้างเอง
แม่น
อืม
จ้างเองก็บ่เลว
เฮ้อ
แต่ยังดีเฮ็ดเองคันบ่เฮ็ดเองนี่บ่แล้วเลย
อืมจักสิอะไรค่าสร้างจักอะไรสิชื่อของเนาะ
แม่น
หลายอย่างหลายอันหลายแนวพี่น้องเว้ย
เออกลายเนี่ยกะมั่ว กะโพดหนึ่ง
อืม
แกงก็ฮ้อนข้าวก็ฮ้อน
อืม เอาโอ้พี่น้องเอ้ย ให้ใส่กันนะ
ทุกบ้านเนาะบ้านนาฮะ
ฮะ
ว่าทุกบ้านเนาะบ้านนา
เออขาบ้านนอกกันแล้วแล้วข่อยกะ นอกกับบ้านนอกกันนั่นแหละ
เฮ็ดให้ทุกปีแต่บ่กุ้มกินยังซื้ออยู่ยังหาเช้ากินเหล็ก
กิน อืมขาย
ให้ก็เฮ็ดชวนก็เฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดหมด
ก็ยังคือเก่า
แต่ยังบ่กุ้มกินแม่น
อืม
คือมันต่อจะไปได้
รับจ้างหมู่ก็ไป
ก็ยังดีได้ยังมีอ่า
ก็เป็นตัวไม่คน
ยังมีอะไรเหตุมีรับจ้างถ้าบ่มีเหตุบ่มีรับจ้าง
จ้างกันมือละแสนก็ไป
อืมนอน
จ้าง
เพิ่นนอนจากไหนคือเพิ่นว่าว่าอัน นอนอ่า เบิ่งอันว่าว่ารอคอยวาสนานะ
บ่ได้ยังเลย
เฮาเพิ่นไปเบิ่งลายมือเด้ ผู้หนึงเบิ่งเพิ่นเบิ่งลายมืออีกคนหนึงว่าเจ้าสิร่ำสิรวยว่ะ เคยได้ยินหรือเปล่า
ได้ยิน
เอออีกผู้หนึงว่าเจ้าสิทุกข์สิยาก
ขายถึกเองหกโตมาถึกจักเทื่อ
<laughs> ผู้จันศิลามีด้วยมันก็ไปนอนเผารอคอยวาสนาจนได้ราคาสีเขียวนะ
เขาสิกินกับบ่มีแล้วคอยวาสนา
<laughs> อีกผู้ยากทุกข์ยากคนกันดิ้นรนนะ
ว่าพ้นสิรวยก่อนเนาะ
แม่นะเอาคนเจ้านอนคอยวาสนาสิเด้
เบิ่งให้นี่เฮ็ดทุกปีนี่ยังซื้อได้เขาตัวนี้น่ะ
เขาชื่อเขานะ
แม่นยังซื้ออยู่
โอ
ให้ก็เฮ็ด้ทุกปี
เอาด่าน้อยก็ชื่อเขาวะ
ซื้อ
เอา
มันบ่กุ้ม
อ๋อ
ต้องไปซื้อ
บ่กุ้มกินขายมันต้นแล้วก็ซื้ออีก
อ๋อบ่ได้เฮ็ดบ่มีหน้าเฮ็ดอันนั้นเนาะ
แม่น
เฮ็ดอยู่แต่เฮ็ดมันบ่กุ้มกิน
เฮ็ดก็เฮ็ดแบบบ่ได้มีหน้าเฮ็ดคือแบบแถวบ้านดงหนวดน่ะนะ
แม่นพื้นดิน
แม่น
ทางนี้มันบ่งามปานใด
มีกันน้อยเดียวนี่บ่หลาย
อืมเอานาเจ้าบ่นี่
แม่น
อืม ได้สอบนี่
ไปประมาณสามสิบซอบ
สามสิบสอบ
โดย
สามสิบสอบมันเขียวนิดหน่อยนะ
โดย
กินแต่เดือนเก่าซ้ำนี่หมดแล้ว
ก็คือ
ขายมันต้นหรือซื้อต่อ
อืม นาเพิ่นก็บ่ได้ไล่ให้เนาะนาบ่กี่ให้พี่น้องเลยถูลงพูดบ่
บ่ของเขาทางพุ่น
เอาลงพูดของเขา
แม่น
อันนี้ของทั้งนี้ของเจ้าติ
แม่น ผัก
สาม สามสิบสองจะบอกจะบอกนะเป็นเอาเข่าหูดใช้ทั้งห่วงทั้งกันหมากเคลื่อนเฮือนน้องน้ำนะ
แม่นอันนี้เกี้ยวโอเกี้ยว
เสียวะ เกี่ยววะ
ด้วย
อืม ก็คือว่าครอบครัวเพิ่นกันใหญ่สมควรนี่เนาะ
แม่น
รวมทั้งหมดทั้งมวลมีจักคนนะ
หกคนเดี๋ยวนี้น้าสาวเพิ่นมาเฮ็ดเวียกอยู่พี่เด้
อืม อันผู้นี้ลูกเพิ่นบ่
แม่น
อืมมีแม่กับลูกพี่น้องแยกออกเลย คนให้แม่คนใดลูกเนาะ ลูกกับแม่ก็ยังสาวคือกันพี่น้องเลยอืม อันลูกผัวเจ้าเลยค่ะ เพชรให้กัน
เฮ็ดคือกัน
ฮะ
เฮ็ดคือกัน
อืมเพิ่นไปใช้ใช่มั้ยนี่
เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นเฮ็ดอยู่อยู่บ้านเพิ่นเพิ่นอยู่บ้านแกงยางเด้เมียไปเฮ็ดอยู่พี่ผัวไปเฮ็ดอยู่พุ่นแยกกันเฮ็ด้
โอ แยกกันเฮ็ด
แม่น
อืม ไปทางเดียวกันยันให้กันเนาะ
แดดๆนี่จะได้ผิดกัน
อืม ไปทางเดียวกันนี่แดดฮ้อนมุ้ย ยิ่งมุ้ยแนวกินเนาะหิวข้าวแห้ง
แม่น
เวียกเวียนงานมาสั่งให้กันนะบัดเนี่ย <laughs> อันนี้ อันนี้เป็นตามที่ว่าเคยเห็นที่ผ่านมาเนาะหลายคนหลายคนเด้อกับบริวารนั่นเนาะก็ให้กันตามภาษาผัวเมียเนาะ
แม่
ก็มีจุกคนพี่น้องเลย กับบริให้กันถึงขนาดว่าถึงขนาดว่าลงไม้ลงมือ มันเมื่อยแต่ก็สไลด์ไปที่แดนเนาะ <laughs> นี่กินอย่างเดียวพี่น้องเลยผู้ อืม
กินกระทุกเฮ็ดกระทุก
เออ
กินก็บ่มีอันแซ่บ
จะไม่รู้จะคนยังไง
ชี่
สี่คน
หน่อย
อืมอัน น้องคนนี้เป็นเอกเป็นลูกกกว่ะ
อ้าย
มีอ้ายอีกวะเนี่ย
แม่น
โอ้ อันเจ้าจักปีเจ้าเนี่ย
สั้น
ประมาณสามสิบได้แล้วสาวปลายสาวเก้านี่แล้วประมาณนั้นแหละ
อ่าประมาณสักเก้าปี
แม่นสาวเก้าสามสิบนี่แหละ
ลูกสี่คน
อายุก่อน
แล้วเจ้าละเจ้าเท่าไหร่
บูคือกัน
เจ้าก็สิอยู่ระหว่างสี่สิบปลายเนาะ
เออ
อยู่ระหว่างนั้นเนาะ อืม
กินอะไรแบบนี้
เท่ากับที่อายุประมาณสามสิบเนาะลูกสี่คน
ใช่
ลุงหนวดลุงหนวดสามสิบเก้าปีลูกสองคนพี่น้อง
ไว้ก็ได้เนาะ เอาอย่าง
แต่ว่าเพิ่นเอาผัวแต่น้อยเนาะ
โดย
ลูกเราก็จนว่าสิบปลายปีพวกนี้กะ มีมีลูกกกมีอ่าลูกชายอีก
แม่น
อืมแต่หลานน้อยเป็นลูกกกของแม่เนาะ
เหือด
โดย
อืมหลานน้อยแต่ลูกกกเด้อพี่น้องเด้อ
เหือไล่มาแล้วกินข้าวนี่
เนี่ย ฤดูกาล
อิ่มบ่กินอิ่มบ่เนี่ย
อิ่มเลย
อายกล้องบ่เนี่ย
บ่บ่ได้อาย
บ่อายเนาะ
อายุ
ทางนี้
ทางนี้อายกอกนี่
ทางนี้ ว่า
กินข้าวเลย
อืมเพราะน้องเพิ่นเพิ่นบ่คนบ่ค่อยมักปากเนาะ
แม่นน้องเนี่ยบ่อาย
อืมแม่นอยู่นานน้อยเพิ่นบ่อายพี่น้องเอ้ย
บ่อายเลย
อายอายอายกล้องมันบ่ดีเด้
แม่นอายกล้องแล้วกินบ่อิ่ม
แม่น
ตักแดดก็ฮ้อนกินข้าวก็ฮ้อน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดกะเหือออกกินกะเหือออกติ
โดย
สรุปแล้วมันเจอความลำบากเนาะ
ของของกินแชบไข่ ของกินแนวนี้
อาบังดิ
ถึกเลขหกโตก่อนกินอาหารแซ่บ
ดู มารอบสองแล้วพี่น้องเอ้ยแข่งอาบัง เนาะ
แล้วส่งมามีอาหาร
เออ รอบสองนี่คืออ่าอันอันเก่าพี่น้องเอ้ย
แกงหน่อไม้
เออ
เสียดายลุงหนวดกินข้าวก่อน
เติม ฮะ
ว่าเสียดายลุงหนวดกินข้าวก่อน
แม่น
กินข้าวอิ่มก่อน
โอ้ ถามลุงหนวดกินข้าวก่อนลุงหนวดกินอยู่
อืม
อยากลองสีมืออยู่หัก มือเดียวมือใหม่ก่อน มื้อนี้นั่น มันแน่นคักดี
ดูนะกระดองผู้กินนี่ก็เพื่ออะไรเหรอ อยากเศร้ากินอยู่แต่ยังบ่อิ่ม
อืมฮ้อนว่ะ
อ๋อ
ช่วงไงลุงหนวดว่าจนไล่ภูมิปากหาได้ยินเพิ่นว่าฮ้อนคำเดียว
แม่น จะได้ เอฟ ซี ว่าไม่ยังเขาก็กินแต่กินว่าเขาอย่าว่ากันเด้อ เอฟ ซี เอ้ยน้องหิวหักกันมาที่สวน
<laughs> อืม
พอดีลุงหนวดมา
ว่าเนาะกะมาจังว่าเพิ่นกินข้าวกินน้ำพี่น้องเว้ยเนาะเพิ่นก็มาแต่ไร่แต่สวนเนาะ มาช่วงจังว่าเพิ่นกำลังกินข้าวพอดี
แม่น
ปกติลุงหนวดบ่เคยเห็นเพิ่นนั่งกินข้าวเลยพี่น้องเว้ย มาแต่ละเทื่อเนาะยังบ่ได้เห็นเลยอันนี้ถือว่าครั้งแรก
แม่น
ที่ว่าลุงหนวดมาเห็นนางทางหน้าน้อยนั่งกินข้าว ตอนก่อนหน้านั้นที่ว่ามื้อลุงไทยที่ว่าบ่มีเสียงก็ได้ ได้มีเนาะ
โดย
นั่นก็เราแล้วอุบแบงไหนบุนั่นกับพี่น้องเลย
มื้อนั้นก็หิวข้าวหักมาแต่สวน
อืมมาแต่สวนเนาะ
โดยคนมันต้นมื้อนั้น
โอ้ นั่งจับกล้องคือเตคือเต้นกันได้ลุงหนวดก็ได้
ไม่จืดนะ
เลิกมาค่ะ
<laughs> อืม
อายุทะโลกในบาร์เจอจาง
ทางพอเราไปเฮ็ดห้องน้ำเพื่อนอัน นางน้อย บ้านนี่นะ
ก็กินคือกินข้าว
สิกีเทิง
โดย
อันนี้สิกีจังเห็น
กินลุ่ม
ดีน้อย
กินน้อยกินใหญ่
โอ้ กีน้อยสิกีใหญ่เนาะ
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกตลอดแต่บ่กุมกินนี่
แม่น
<laughs>
ไปเฮ็ดรับจ้างแล้วซื้อกิน
อืม
แต่เก่านะเพิ่นไปรับจ้างตลอดเดี๋ยวนี้นะเพิ่นบ่ค่อยไปรับจ้างเพราะว่าเฮ็ดชวนมันต้นเด้
อืม
เออแต่เก่าบ่ได้ออกกล้วยกับมันต้นเพิ่น
ไปรับจ้างเฮ็ดเรือน
ก่อสร้าง
แบบเดี๋ยวนี้นะเพิ่นเริ่มเฒ่ามาเด้แล้วก็เฮ็ดมันต้นอยู่เรือนอีก
อืม เนาะก็เวียก ว่าไงเวียกในเพื่อนพ่อเฮ็ดแต่กะเฮ็ดไปเนาะ
แม่น
อืม
แต่ชุมน้องยังน้อยเพิ่นก็หารับจ้างเฮ็ดเรือนนี่ล่ะ
อื
เพราะว่าหาเลี้ยงชุมน้องเด้
ม โดยโดย เนาะทางหลานน้อยอ่า จักปีนะ
สาว
สาว
โดย
หาน้อยกับ น้องน้ำนี่อยู่ซ้ำกันเนาะ
น้องนำเช้าซอง
เท่าสองแล้วว่านะ
โดย
อ๋อน้องน้ำตัวน้อยกว่าพี่น้อง นึกว่าทางหลานน้อย
ใหญ่กว่า
เข่าลายเนี่ย <laughs> นี่หยอกน้องเพิ่นเด้อ น้องไง เพิ่นชื่อหลานน้อยแต่เป็นลูกกก <laughs> เพิ่นมีน้องน้องชายเลยเนาะ
แม่นนกซ้ายน้องให้ใหญ่กว่าน้องอีก
อืมเอาเพิ่นไปใช่เหรอ
จักว่าจักเพิ่น
อยากไปรับจ้างคือกัน
ไปรับจ้าง
รับจ้าง
อืม
อื
ไปคนอยากโบงกับหมู่
ม ต่างคนต่างทำมาหากินหน้าที่ไปบ้านเนาะ
แม่น
เออ
อืม
กว่าสิได้เงินมามันบ่แม่นธรรมดาเลยมันบ่แม่นง่าย
เนาะ แม่นอยู่ ยากลำบากคือกันพี่น้องเลย
แต่ประเทศลาวซ้ำมันยัง
<laughs> ห่างไกลความเจริญเนาะ
แม่น
ความเจริญนี่ ถ้าว่าจะห่างไกลความเจริญกับไกลสมควรเนาะ
แม่น
จากนี้ไปไส้ปูนเลยเขาบอกเขาว่าไส้ปูนเลยพี่น้องเลย อืม อิ่มหรือว่าทางไหน
อิ่มแล้วหมดหมดช่องถ้วยแล้ว หน่อไม้หมดสองถ้วย ข้าวหมดติบหนึ่ง
เนี่ยเรียกว่าให้เขาพอกินบ่พอกินเนาะ กินมาให้เวียกไปเมื่อยเนาะ
แม่นกินน้อยเดียวจะไหนก็บ่มีแห้งเฮ็ดเบียก
แม่น ถ้าเฮากินข้าวบ่อิ่มเฮาไปเฮ็ดเวียกหนักอีกก็ก็หิวไว
แม่น
เนาะ
น้องแห้งแต่คันกินข้าวเจ้านี่ อย่ากินอีกจะไหน หิวข้าวเจ้ามันบ่คือข้าวเหนียว
แม่นอยู่ นู่นคือกันถ้ากินข้าวเจ้านี่ กินได้กินได้หาชูข้าวชูข้าวกินแบบว่านั่นถ้าว่ากินข้าวเจ้าแล้วไปเรียกนักๆนี่
แม่น
เขาว่าดำนาบุบุทุดบุทุดหนาใช่
แม่น
หิวเขา
คันกินข้าวเจ้านี่กับหน่อไม้นี่ ฮอดตอนแรงเลยน้องท้อง บ่หิวอิ่ม
อืม
อันนี้อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่เนี่ย
อิ่มจนไปบ่เป็น
อืมหนังท้องตึงหนังตาย่อนเนี่ยเนาะ
แม่นแต่ทำบิดมาแต่ชวนเมื่อกี้นี่หิวแท้หิวว่าย่างกับ คือสิบ่ฮอดเฮือนเลยว่ะ
ยังดีได้หน่วยขึ้นมาตอนที่เพิ่นกำลังอัน ยุกหมอพี่น้องถ้าขึ้นมาตอนเพิ่นกำลังชีอันผีเข่าแห้งพอแห้งพี่น้องเลย
มานั่นแกงหน่อไม้ก้อนมาแต่สวนบ่มีอาหารแกงหน่อไม้ก้อน แกงหน่อไม้แล้วจังพากันกินข้าว โอ้โหลูก
เอาจ้ะเนาะลุงหนวดเพิ่นก็กินอิ่มแล้วพี่น้องเลยนางเผาเพิ่นกินก็จนเบิดเลยเนาะเอาลุงหนวดก็จะขอจบคลิปเลยเนาะ
โดย โดย
น้องให้ทั้งน้อง อ่า
ว่าอยู่ว่าให้หมอคุณบ้า
สบายดีเด้อ
โดยสบายด
เด้
ี
อสบายดีทั้งน้องเพิ่นเนาะ เด้ออ่าบาย ฮะเนาะพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ได้มา โอ้ลม โอ้ ถิ่นโลนัวหัวมวนน้ำ ทั้งอ่า สาน้อยเนาะกระถามเรื่อง พ่อเพิ่น เฮ็ดห้องน้ำห้องในเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ว่า อ่าทั้งพ่อเพิ่น เฮ็ดห้องน้ำเพื่อนอ่านางน้อยเนาะพี่น้องเนาะ กะนี่ใดกะยัง สิแล้วเด้อมื้อใดกะยังบ่ฮู้เนาะเพิ่นอาจสิไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องน้อยก็มาแต่ไทแต่สวนมาฮอด ใหม่ๆเนาะมีเมื่อยเลยเราก็ได้หิวข้าวหิวน้ำเอ้ยเราก็ได้ฮะคือแต่คือแตนเนาะฮะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ตำรวจก็จะได้ขอล่ำลาเลยเนาะจบคลิปปิดคลิปกับมีแต่ ให้พี่น้องดีมีแห้งสุขภาพร่างกายร่ำรวยเงินทอง เวียงปังๆเบ้อสุขผู้สุขคนถ้าเบิ่งคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ ให้กับทางหนวดเด้อเพราะหนวดก็จะมีกำลังใจถ่ายคลิปลงคลิปใหม่ให้กับทางเพื่อนพี่น้องชี้ได้เบิ่งชมกันไปเรื่อยจากคลิปนี้ บายดี